สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เป็นวันหยุด อ่า ตอนนี้ก็ติดลบสิบสามเนาะจ้ะ อยู่ประเทศฟินแลนด์เนาะ อันเราก็สิไปซื้อของห่างจากบ้านหนึ่งกิโลเมตร นี่เราก็ย่างไปเลย เบิ่ง พาเบิ่งวิวก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะจ๊ะ บ่ายโมงพระอาทิตย์ตกดินแล้ว พระอาทิตย์สูงได้ฮอดส่ำนี้แล้วจ้ะ บ่ บ่ได้สูงหลายกว่านี้ เพราะว่ามันเป็นช่วง ช่วงหน้าหนาว ออกไปเฮ็ดงานเจ็ดโมงเช้า กลับมาบ่ายสามก็มืด เจ็ดโมงเช้าก็มืด ยังบ่ทันได้แจ้ง กลับมาบ่ายสามก็ยังมืดอยู่ ก็ยังมืด มืดแล้วนะบ่ายสามนะ มืดแล้ว อืม บ่ไกลจ้ะ นั่นเห็นบ่ เห็นรถ เอ่อ จอดอยู่บ่ นั่นแหละหม้องร้านค้า หรือว่าเอิ้นห้างน้อยน้อยที่เราสิไปซื้อของ มีของกินของใช้ เสื้อผ้าก็มีแหน่ เป็นลิดดินเนาะ เขาเอิ้นลิดดิน หม้องนี้ก็เป็นบ้านพักคนชราเด้อจ้ะ เขาสิเฮ็ด อ่า เป็นห้องเป็นห้องไว้ส่วนตัว ห้องไผห้องมัน ก็สิมีหมอมีพยาบาลส่วนตัวเบิ่ง ห้องบ่น้อยดอก แต่ในห้องนี่ก็สิเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำส่วนตัว บางห้องมันก็สิ บางห้องก็สิมี สามารถเฮ็ดกาแฟ ล้างถ้วยอิหยังจั่งซี้ ล้างแก้วได้น้อยน้อย เป็นอ่างล้างมือน้อยน้อย บางห้องมีจั่งซี้ อันนี้เพิ่งสร้างใหม่นี่ ตึกขาวขาวพู้นสร้างใหม่ รวมทั้งเบิดก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตึกเนาะ เขาจ่ายเป็นรายเดือน ก็บ่แม่นถูกถูก ก็แพงอยู่ ต้องเบิ่งเงินเดือนเกษียณเจ้าของนำ มื้อนี้นี่ไปซื้อของนี่คือจั่งว่าอยู่หม้องเฮ็ดงานนี่เขาจับฉลากแล้วจ้ะ เขาให้งบประมาณห้ายูถึงสิบยู สามารถซื้อของอิหยังก็ได้ แล้วก็ไปจับแลกฉลากกัน ช่วงเทศกาลไอ้คริสต์มาสเขาเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ <coughs> อยู่ประเทศนี้บ่ค่อยมีไอ้เทศกาลอิหยังหลายมากมาย ช่วงเทศกาลปีใหม่ก็บ่ได้จัดคือเมืองไทย เขาสิเน้นช่วงคริสต์มาส พอย่างออกมาจากซอย อันหม้องนี้ตึกนี้ก็เป็นร้านขายยาเนาะจ้ะ ฝั่งทางพู้นนี่ที่เห็นนี่คอซิตี้มาร์เก็ตน่ะก็คือเป็นเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ หม้องนี้ก็เป็น Lidl ก็ก็สิน้อยกว่าแต่ว่าของก็มีทุกอย่างแต่ว่าหม้องทางพู้นเครื่องใช้เครื่องสอยหลายกว่าเนาะจ้ะ แต่ว่าเราสิมาห้างนี้เนาะ เราสิมาซื้อของอยู่ห้างนี้เพราะว่ามันใกล้กว่าบ่เราบ่ได้ซื้ออิหยังหลายมากมายหม้องนี้ก็เป็นหม้องแลกขวด แลกขวดรีไซเคิลมาฮอดแล้ว <coughs> สินค้าของเขาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีดอกไม้ขาย แต่ว่าสิ่งที่เราสิมาเบิ่งนี่ก็คือขนมปังให้พ่อใหญ่ ขนมปังเขา วันอาทิตย์ก็เบิดแล้ว ซื้ออิหยังล่ะ ซื้ออะไรน้อขนมปังนี่บ่โอเคนะคะทุกคนเราก็ได้ของตามที่เราต้องการ ได้มาแล้วนะจ๊ะของ อยู่ในห้างมันถ่ายบ่ได้มันมีคนหลายพี่น้อง มันมีคนหลายก็บ่อยากถ่ายเขา มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะก็ย่างกลับบ้านได้อิหยังแหน่ติก็ได้ ก็ได้ของ ของที่ไอ้ต้องไปเฮ็ดใส่ของขวัญใส่กล่อง มื้ออื่นก็เอาไปจับแลก ซื้อของมาแล้วจ้ะ บ้านก็อยู่บ่ไกลจากไอ้ห้างเนาะ มีร้านขายยา มีห้างสรรพสินค้าสองห้าง เราก็สามารถสิไปเลือกซื้อเลือกสอยได้ ย่างไปปั่นจักรยานไปหรือว่าขับรถไปก็ได้ ก็ใกล้ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง นี่บ้านเรานี่ก็อยู่ก็สิได้กวาดอีกแล้วนี่มื้อนี้ กวาดหิมะ แต่ขอเข้าบ้านก่อน เย็นมือ กะบ่มีหยังหลายจ้ากะฮอดบ้านแล้วกะสุขสวัสดีทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า บ๊ายบาย